คืออะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะพี่เอก
ไม่รู้เหมือนกัน
มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
พี่เอกก็ไม่รู้ว่ามีมีคนเอาไม้มาหวดเราด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเพื่อนเพื่อนเอาอะไรมาตีเราทำไม เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะตอนนี้เราอยู่กันในห้องอะไรสักอย่างซึ่งตอนนี้มันเกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาพี่เอก
เฮ้ยเขาปิดอะ
เฮ้ยเราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่าอะไรอ่ะ
Infect Smile
โอ้ my god เอ้ยตรงนี้มีขวดโอ้
แผ่นดินไหวด้วย
พี่ฝนเข้าใจแล้ว
ขวดไหนอะ
พี่ฝนเข้าใจแล้ว
อ่ะแล้วพี่เอกมานั่งทำอะไรตรงนี้
พี่ฝนเข้าใจแล้วนี่ไง นี่พี่ฝนมีไม้มีไม้เบสบอล
เอาไม้เบสบอลดีกว่า
เราจะต้องเอาออกไปฟาด
มีกล้องด้วย
เอาออกไปฟาดเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยพี่เอก
เฮ้ยเฮ้ยพี่เอก
เฮ้ยพี่ฝนหน้ายิ้มอ่ะ
พี่เอกเดินมาชน
เดี๋ยวพี่เอกทำไมพี่ฝนหน้ายิ้มอ่ะ
พี่เอกเดินมาชนแล้วก็ยิ้มเฉยเลย
ทำไมหัวพี่ฝนหายไปไหนอ่ะ
มันหมุนกลับด้านอ่ะ
เอ้ยทำไมหมุนกลับด้านเอ้าพี่เอกพี่ฝนตายเหรอ
<laughs>
อะไร อะไรนี่งงเอ๊ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
อ้าว หน้าบึ้ง
เดี๋ยวก่อนพี่ฝนเอาขวดมา
โอ้พี่เอกตกลงมาแล้วก็หน้าบึ้งเฉยเลยอ่ะ
หน้าบึ้งแล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอ้ยเอาอีกแล้ว
ยิ้มอีกแก
เอาอีกแล้วพี่ฝนยิ้มอีกแล้ว
เวลาเดินชนไอเนี่ยไอไอแพดที่มันเป็นสีขาวอ่ะ
ใช่แล้วเราจะออกไปทางไหนอ่ะ
แล้วที่เหลือเขาหน้าบึ้งอ่ะ
โอเค
โอ้พี่เอกโดนตีอ่ะ
โอเคเอาพี่ฝนเอาอีกแล้วเหรอ
พี่เอกโดนตี
พี่ฝนยังไปไหนไม่รอดเลยอ่ะทำไมพี่ฝนโดนอีกแล้วอ่ะ
พี่เอกโดนตี
งงแล้วเนี่ยงง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เฮ้ยอ๋อเราจับได้ คนที่คนคนยิ้มอ่ะจะไล่จับคนที่ไม่ยิ้มได้
คนที่ยิ้มเหรอจะไล่จับเหรอ
ใช่ เฮ้ย นั้นทำไมคนนั้นหัวโตอ่ะ โห ข้างในมีแต่คนยิ้มทั้งนั้นเลยอ่ะ
โอเค เข้ามาได้แล้ว
ยิ้มทุกคน
โอเคเราต้องห้ามโดนไอ้แผ่นสีขาวเนี่ยเหรอ ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ใช่ใช่โอเคโอเค เอาแล้วลงไปในน้ำได้ด้วยเหรอ
อ้าว แล้วพี่เอกกลับมาหน้าบึ้งอะเวลาลงไปในน้ำเหมือนได้สติกลับคืนมา
โอ้เหมือนได้สติกลับคืนมาเหรอโอเคพี่ฝนเปลี่ยนร่าง
นี่ทุบทุบ ไปแล้วตอนนี้เราเราเป็นชาวหน้าบึ้งอยู่
พี่ฝนเปลี่ยนร่าง เอาจับโอ้ จับเกือบโดนจับได้เดี๋ยวเดี๋ยวแอบเพื่อนตรงนี้ก่อนจับเอ้ย
ตอนนี้ตอนนี้พี่เอกเข้ามาข้างในแล้วเนี่ย
เฮ้ย
พี่เอกเข้ามาข้างในแล้ว
ฮึบโอเคโอเค
พี่เอกเข้ามาข้างใน พี่เอกเข้ามาข้างใน โอ้ยพี่เอกโดน พี่เอกโดนคนเข้ามากอดจากข้างหลัง
ก่อนจากข้างหลังเหรอ
เออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยโดนฟาดไปแล้วหนึ่งคน โอ้ยโดนอีกแล้ว
ให้เรามาเก็บอะไรเนี่ยโอ้ยพี่ฝนหน้าบึ้ง
อะไรกันเนี่ย ทำไม โอ้ยกลายเป็น
ทำไมพี่ฝนหน้าบึ้ง
หน้ายิ้ม <laughs> ตกลงเกมมันจะน่ากลัวหรือตลกแทนดีเนี่ย
พี่เอกทำไมพี่ฝนหน้าบึ้งอ่ะ
โอ้ยเข้าไม่ได้อ่ะ เข้าไปตรงสีส้มไม่ได้เนี่ยมันเป็นประตู ชนแล้วตาย
ใช่ชนแล้วตายแต่ตอนนี้พี่ฝนหน้าบึ้งอ่ะทำไมเอ้าเอาแล้วเอาแล้วหน้ายิ้มอีกแล้ว
นี่ ไม้เบสบอล ถือไม้เบสบอลไปก่อน
จับ
อ้าว เวรกรรม
หน้ายิ้มอีกแล้วทุกคน ตอนนี้เราหน้ายิ้มเออโดนตี
โอ้โห
โดนเพื่อนตีโอ้ โอ้ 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 my god โอ้หน้าบึ้งหน้าบึ้งตีหน้ายิ้มทำไมถึงเป็นอย่างนั้นจับ เราจับได้สักคนไหมจับ
อ้อมดีกว่า
จับนี่ จับ หน้ายิ้มต้องตีหน้าบึ้ง
อ๋อ เฉพาะเฉพาะคนที่ที่ติดเชื้อ เฉพาะคนที่ติดเชื้อนะ
เออเออโอ้ยโดนตีโอ้ยโดนตีโดนลุมตี
เดี๋ยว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 
โอ้พี่ฝนโดนลุมตีพี่เอกทำไงอะ
พี่เอกอ้อมก่อน
โอ้ยพี่ฝนโดนลุมตีไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
ไม่ไหวแล้วโอ้
โอ้ยโดนจับโดนจับโดนล็อกโดนโอ้โห
ไม่ไหวแล้ว
โดนมนุษย์หัวโตโอ้โหลากอื้อขึงใหญ่เลยโอ้ยช่วยด้วย <laughs> ช่วยด้วยอ้าวจมน้ำ
ลากเอาไปกินเหรอ
อ้าว พี่เอกกลับมาหน้าบึ้งเหมือนเดิมแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ฝนเอานี่ไปก่อนเอาไม้ไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเรากระโดดหลบเพื่อนดีกว่า
ไม้ไปก่อนเอาไม้ไม้มาแล้ว
อันตรายเพื่อนเนี่ย เพื่อนเราแต่ละคนเนี่ยสุดยอด
มาแล้วมาแล้วใครหน้ายิ้มจะตีตรงเนี้ย
<laughs> เราต้องโดดลงน้ำมันจะได้หน้าบึ้ง
ปับ
ปากเขาให้
ปับ
อึ๊บหลบแล้วหลบหลบหลบ
ปับเอาตีเพื่อนไม่ได้
ตีเข้ามาใครเข้ามาเราตีหมดตีหมดตีหมด
ปับ
ตีหมดเราโหด
ปับ เอฟซี
เฮ้ย เอฟ ซี มาเอฟซี
เอฟ ซียิ้ม เอา เอฟ ซียิ้ม
เอฟซี ยิ้ม เอฟ ซี ยิ้มเข้ามาเข้ามาเราหวด
เอฟซี น่าจะเป็นแบบ ของเขาอยู่แล้วอะไรประมาณนี้เอ้ย
เข้ามาเข้ามาเราหวด
ปึ๊บ
พี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
ปับ
พี่เอกเข้ามาสุดทางแล้วเอ้ยยังไม่สุดน่ะ
ปับ
สุดแล้วจริงๆด้วย
ปับ ปับนี่หน้าหน้ายิ้มโอ้ยโดนกอดพี่ฝนโดนกอดช่วยด้วย
<laughs> คือมันจะน่ากลัวหรือตลกดีก็ไม่รู้นะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าบึ้งกันหมดเลย เดี๋ยว
หัวโตโอ้โหหัวโตหัวโตเดี๋ยวนี้หัวโตกัน
คนนี้เขาเป็นไรอ่ะคนนี้เขา
หนีหัวโตเอออย่า
ทุบเขาให้ ทุบทุบเขาให้
เฮ้ยมาแล้ว
ทุบเขาให้
เฮ้ย
นี่ ทุบเขาให้
เขาเขาจะขึ้นไปข้างบนทำไมอ่ะพี่ฝนไม่เข้าใจอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเขาเขาเขาเข้ามากอดเขาเข้ามากอด
โอเค มันเป็น obby มันเป็น obby นั่นเอง
พี่ พี่เอกฟาดโอ้พี่เอกโดนดึงแล้ว
โอเคมันเป็น obby นั่นเองโอ้หน้าบึ้งรอด
โอ้ โอเคโอเคโอเค
พี่เอก
ต้องต้องฟาดต้องฟาดนี่เรียบร้อย
หน้าบึ้งรอดแล้ว ให้เรากระโดดไปงั้นเหรอ
แล้วมาตีกัน
เดี๋ยวอย่า
ตีกันทำไม
เราหน้าบึ้ง
เฮ้ย
เฮ้ยตกโอ้โหตก เฮ้ยอย่าอย่าเราหน้าบึ้งเราพวกเดียวกันอย่าพี่เอกช่วยด้วยโอ้ยโดนล็อก
นี่ฟาด เรียบร้อยใครก็ไม่รู้ ตีไว้ก่อน เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟซี
เฮ้ยโอ้โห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 
เอฟซี มาเอฟ ซีมาโอ้ยโอ้ยโดนกอดช่วยด้วย
กอด เอฟ ซี นี่แหละ
เอฟ ซี เอฟ ซี เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฝน
อย่า
เดี๋ยวก่อนพี่ฝนอย่าอย่าแล้วอย่าไปไหนนี่
อย่า
ฟาดฟาด
อย่าโอ้ลุมตีโอ้โอ้
หน้าหน้าหน้าตาหน้าโดนตีมากมายิ้มแย้มแจ่มใสตายซะแล้ว
my god โอ้โอ้เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครยิ้มอีกใครยิ้มอีก
โอ้โหโดนลุมตีอ่ะทุกคนดูดิ
เฮ้ย นี่ยิ้ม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 
ขอ เอ็ม สิบหก เลยได้ไหม
ไม่มีนี่เขาไปโดดอยู่ข้างบนนั่นนี่
โหขายอ่ะเขาขายอ่ะ
คนนี้เขากระโดดอยู่บนกล้อง โอ้โหนี่โดดขึ้นไปตีโดดตีอ้าวเวรกรรมแล้วพี่เอกติด
เอ๊
<laughs> พี่เอกติด
ติดไร
ติดเชื้อ
ติดเชื้อเหรอติดเชื้อแล้วเหรอ
ใช่
เฮ้ยโอ้ยแผ่นดินไหว
เกิดอะไรขึ้นถึงแผ่นดินไหวเนี่ย
แผ่นดินไหว มีคนนี้หน้ายิ้มปับ ยิ้มเปล่า
ตายเลยอ่ะ
นายยิ้มเปล่า โอเคโหแผ่นดินไหว
คนไทย
แผ่นดินไหว แผ่นดินไหวจัดเลยอะ
คนไทยคนไทย
ไปไหนกันหมดแล้ว
คนไทยด้วย
เฮ้ยลาวาโอ้โหลาวาโอ้โห
ไม่มีลาวาด้วยเหรอ
โอ้มีลาวาด้วยอะ
เราออกไปตอนนี้เราต้องตายแน่เลยอ่ะ
โอ้โหลาวาพี่ฝนเจอลาวาเต็มๆเลยอะ
ไปได้แล้วมีคนมานั่งอยู่ตรงนี้คนหนึ่งไม่เป็นไรอ่ะ
พี่ฝนเจอลาวาเต็มๆเลยอะพี่เอกเมื่อกี้
ตุบเขาให้ ตุบเขาให้อ้าวอันนี้คนปกติ แล้วพี่ฝน
ปับนี่ไงหน้ายิ้มใช่เขาเปลี่ยนด่าน
ฉากมันเปลี่ยนไป แล้วข้างล่างมีปืนข้างล่างมีปืนด้วยโอ้โหจะเอา
เฮ้ยโอ้โห โดนดัก
อยากเอาปืน
โดนดักแล้ว
อยู่ไหนกันเนี่ย โอ้คนนี้หน้ายิ้มน้องคนนี้หน้ายิ้ม
โดนดักแล้ว
น้องคนนี้หน้ายิ้ม หน้าหน้า
เราแอบก่อนดีกว่า
หน้ายิ้มนี่หวดก็ให้อ้าวขวดแตก
อย่าโอ้อย่าอย่า
ขวดแตกแล้ว
อย่าทำเราเดี๋ยวแอบก่อนแอบก่อน
ทุบเขาให้
ถ่ายรูปถ่ายรูปหน้ายิ้ม่
นี เฮ้ยอะไรอ่ะ กระจกแตก เดี๋ยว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 
เราแอบก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ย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 
เฮ้ยมี monster เหรอ
เฮ้ยมีมีใจแอน
เฮ้ยมี giant monster เหรอ
เดี๋ยว
เฮ้ยอยาเฮ้ยโอ้ยอยาอยาโหโหโห
โหอันตรายมาก
โหอันตรายที่เราอยู่ในนี้ เราอยู่ในนี้ก่อน เดี๋ยวก่อน
อ้าว พี่ฝนพี่ฝนยิ้มแล้วล่ะ
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยหนีก่อนโดนทุบ
อ๋อพี่เอกเหยียบไปแล้วอ่ะ
เพื่อนโหเพื่อนโหเพื่อนทุบเราซะเละเลย
พี่เอกพี่เอกเหยียบไปแล้วพี่เอกเหยียบไปแล้ว
เละเทะเลยนี่กอดซะเลยกอดซะ
เรียบร้อยหนึ่งคน
กอดเลย
ดึงมาแล้วดึงมาแล้ว
โอ้โบนัส
บอสก็มา
โบนัสอย่าทำพี่
นี่ไหนโบนัส
โบนัสอย่าทำ
โบนัสโหดมากนี่ เอฟ ซี ลาก เอฟ ซี
ลากเข้ามา ลากเข้ามา
ไปไหน <laughs> ลากลากอีกรอบ <laughs> เป็นกันให้หมด เราจะเป็นคนเดียวไม่ได้เอ๊ะใครเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวยังมีอยู่อีกไหมยังมีอยู่อีกไหมนี่กอดให้หมด
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนอยู่ไหน
กอดโอ้ยพี่เอกโดนตีหัวมึนเลยอะ
เชีย
ฮึบ ฮึบ เฮ้ยไปไหนแล้ว เฮ้ยนาย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ้าวโดนโดนเหยียบโดนจับโดนจับโดนเหยียบ โดนอะไรกันเนี่ยเอ้ยโอ้โดน โดนประตูเฉือน มาใหม่มาใหม่
เออ ใครยังใครยังหน้าบึ้งใครหน้าบึ้ง
โอ้ยร้อยปาร์คเข้ามาเล่นแหละ
ใครหน้าบึ้ง ใครหน้าบึ้งมีใครหน้าบึ้งไหมโอ้โหหน้าบึ้งอยู่ฟากนู้น ฟากนี้หน้ายิ้มกันหมดแล้ว
ไหน โอ้โหมีคนซื้อปืนมายิงด้วย
นี่เอาตรงนี้โอ้ย
ทำไมร้อยปาร์คไปทำอะไรมานี่
นี่ประตูเปิดเหรอ
พี่ฝน พี่เอกเห็น คือคือร้อยปาร์คเขาไปอัปเกรดนะมาใหม่มาดูที่
ไหน
เนี่ยตรงจุดเริ่มต้นเนี่ย
กอด กอดก่อน
<laughs> ไฮ
กอด กอด บึ้งแล้วบึ้งแล้ว ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว ไหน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  อุ้ยเพื่อนกอดเพื่อนกอด เป็นแล้วเห็นไหม ขำ เอาอยู่ตรงไหนกันเนี่ย เอาอยู่นี่กันเหรอเฮ้ยเราอยู่นี่เห็นเปล่าวันนี้เร็ว
ไหนอะ
เนี่ยข้างประตูเนี่ยนี่ไปไหนข้างกระจกข้างๆเนี่ยข้างกระจก
กระจกไหนอะ กระจกไหนกระจกไหน
กระจกเนี่ย
อ้าวพี่ฝนไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยใครตีหัว
พี่ฝนทำอะไรฟาดนะ
ใครตี
ฟาด ฟาด
รอแหล่รอแหล่รอแหล่
อยู่ตรงนั้นเหรอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
รอแหล่รอแหล่รอแหล่
ออกไปก่อนเดี๋ยวออกไปก่อน
รอแหล่เอ้ยโอ้โหเต็มเลย
มาแล้วพี่ฝนพี่ฝนเอ้ย
กอดนี่ลากลากอย่างนี้ต้องลากมานี่ลากมานี่ลากมาบึ้งนี่
โอ้ยเต็มเลยเต็มเลย
ลากมาบึ้งเลยนี่โอ้ย
ตบเข้าไป เอ้ยอย่าอย่าอย่าตบเข้าไปเอ้ย
อืมนี่ลากลาก
เอ้ยใจด้วย
ลาก ลากมานี่ลากมานี่เลยนี่นี่บึ้งซะ
ทำไมทำอย่างงั้น ทำไมทำอย่างนี้เนี่ยโอ
เอ อ นี่นี่ลากมาแล้วเรียบร้อย
้ มันเป็นประตูส้มอะเราเข้าไปไม่ได้
ใช่แล้วเข้าไปไม่ได้
แอบดู
<laughs> ต้องลากคอ
แอบดูแอบดูอ้าวตายเลย
ลากคอมากิน
เราไปทางนู้นกันดีกว่า
เฮ้ยเรามาหาเหยื่อกันฟากนี้ดีกว่า นี่เราได้ยิ้มนี่เราหน้ายิ้ม
ว้าวว้าว
โอเค เหยียบเหยียบเหยียบซะ
มันมีกล้องให้ถ่ายด้วยเหรอ
ใช่มีกล้องให้ถ่ายรูปเราหน้ายิ้มไง เราเจอกล้องปุ๊บต้อง เซลฟี่อะไรเงี้ยยิ้มอ่ะเฮ้ยตรงนี้มันเป็นปุ่มอะไรพี่เอกพี่ฝนแบบไม่รู้อ่ะ เนี่ยเป็นปุ่มอะไรดูดิ
เราต้องไปเหยียบเหรอ
เหยียบปุ๊บ เออไปเหยียบแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
เหยียบ เหยียบสามอัน
ไปเหยียบแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยมันเป็นสีเขียวอะ
เฮ้ยเฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะอ๋อมันมีแทงเหรอ อ๋อ นี่ไงมันเป็นเหมือนปุ่มแทงอ่ะดูดิ
เฮ้ยจับ
เฮ้ยมันแทงได้
แทงอะไร
เออมันเป็นเหมือนกับฉมวกจับอ่ะ
ไหนอะ
เนี่ยข้างล่างเนี่ยพอเหยียบปุ๊บมันแบบมันยื่นยาวออกไปไงเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไหนเหยียบปุ๊บแล้วยืดยาวไปคือ
เออเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูลองดู นี่ไง นี่ไง
อ้าวอะไรอะ เฮ้ย
นี่ไง
แล้วมาแทงไว้อย่าง
นี่ไง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นี่ไงบอกไม่เชื่อ นี่ไง นี่ป๊าบป๊าบเลยได้หลายคน ป๊าบ ยิ้มหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้มองไม่เห็น เอฟ ซี แล้วทั้งนั้นน่ะยิ้มเปล่าไม่รู้
อืมอันตรายอันตรายเดี๋ยวพี่เอกวิ่งหลบก่อน
นี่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 
โอ้ยใจแอนใจแอนมาแล้ว
ใจแอนมาแล้วเหรออยู่ไหนอ่ะ
เออพี่เอกลากมาให้แล้ว
กดปุ่มนี่นี่กดปุ่ม กดปุ่มก่อน เฮ้ยมาตีเราอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
ตี
ใครตี
ตี ตี
ตีเหรอ
ตี ตีตีตี
จับดิ
ตี
อย่างงี้ต้องจับดิ
อย่า เอ้ยมีเอ๊ะ
จับดิ
เดี๋ยว
โหตี โอ้โหโอ้โห
ทำไมมีตัวที่เหมือนพี่เอกอยู่ด้วย
อ๋อ
มีตัวที่เหมือนพี่เอกอยู่ด้วย
โอ้ ยพี่เอกตีเอาตีเอา
ตีตีตี
โอ้โหตีเอาตีเอา อื้อหือ อย่างนี้ อย่างนี้ต้องลาก อย่างนี้ อย่างนี้ต้องลาก โอ้โหตีเอาตีเอาเลย
ตีตีตีอย่าอย่า อย่าอย่าอย่าหือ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 อย่าโอ้ย
โอ้ย นี่ นี่ นี่นี่จับลากได้แล้วจับลากได้แล้ว
โอ้ยพี่เอกโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว
ลากเลยเพื่อน ลาก
โดนแล้ว
ลากไปลากไป
โอ้ย
เพื่อน ลาก ลากเลย ลากไป อย่างนั้นแหละ อย่างนั้น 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 ถูกต้อง ถูกต้อง
มันสั่น
ไม่ นี่ไงนี่ไง
เขาบอกให้ออกจากตรงนี้
นี่ เอ้ย มันจะมีลาวาแน่เลย
พี่เอกขึ้นข้างบนแล้ว
เฮ้ย มันต้องมีลาวา แน่นอน มันต้องมีลาวาแบบไหลออกมา นั่นไงมาแล้ว
นั่นไง
มาแล้ว วาบโอ้
เฮ้ย
ย โอ้โห สูงอ่ะ
อ้าวทำไมตรงนั้นไม่เป็นไร
โห สูงมาก
ทำไมในนั้นไม่เป็นไรอ่ะ
โอ้ โอ้ย เหนื่อยแล้วอ่ะพี่เอก โอ้ย เหนื่อยมาก โห นี่ เอฟ ซี เพื่อนเราเยอะแยะมากมายเลยอ่ะ นี่ไง
เห็นรอยเห็นรอยปากยัง
ไหนร้อยปาร์คอยู่ไหน นั่นไง
นะ อ้าวอเล็กบอกว่าให้รับแอดหน่อย
อะไรอ่ะ ร้อยปาร์ค
โอ้พี่เอกก็
เปลี่ยนหน้า โห ร้อยปาร์คเท่มาก
ใช่ไหม
โอเค เออ เท่มากเลยอ่ะ
ไปออกกำลังกายมาก
ใช่ ออกน่าจะออกกำลังกายมาก โอเค เอาล่ะ เรา ตอนนี้เราอยู่กันใน ในมวลหมู่เพื่อนฝูงกันนะ เต็มไปหมดเลย เอาล่ะค่ะ เป็นยังไงกันบ้าง สนุกหรือเปล่า สำหรับคลิปนี้ ถ้าชื่นชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพี่ฝนละ
พี่เอกนะครับ
วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ รักทุกคนนะคะ รัก เอฟ ซี ด้วยจ้า บ๊ายบายค่ะ
โอ้น้องๆน้องๆอยู่กันเต็มเลย
ใช่ อยู่กันเยอะมากเลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปจริงๆแล้วค่ะ บ๊ายบายจ้าทุกคน